โยหาย สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง texture pack นะครับ ศูนย์จุดสิบห้า ศูนย์ ฟรีๆนะครับ เอ่อ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ เข้าไปที่เกมคอมโมแจง นี่ครับ ให้สร้างแฟ้มใหม่ครับ เอ่อ กดเพิ่มเติมจุดจุดจุดสามจุด เออ ไอ้เหี้ย นี่นี่ครับ กดคำว่าใหม่ครับ รูปบวกครับ แล้วก็กดเข้าแฟ้มนะครับ รูปนี้ แล้วผมเขียนว่า Resource Pack นะครับ นี่ครับ แล้วก็เออว่าแป๊บนึงครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็ อืมเข้าไปในที่ดาวน์โหลด นี่ครับ นี่ กดแตกไฟล์ไปที่นะครับ ก็แตกไฟล์ไปที่ กดเลือกเส้นทางตรงนี้นะครับ เลือกกด auto เออไม่ใช่ เอส ดี card นะครับ รอ เกม คอมโบแดง เอ้ย เข้าไปดิ Resource Pack ครับ กดตกลง ไว้เป็นพันเลย ชาติหนึ่งคงไม่เสร็จแล้วนะ ตัดตอนมาไหม ก็เสร็จแล้วนะครับ เอ้ยเหี้ยแล้วเราลองไปดูเกมขโมยแจง Resource Pack นี่ครับ นี่มีอันนี้ด้วย เอ้ยเหี้ย แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แล้วออกครับ ครับ ขึ้นไปครับได้เลย ฮะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์มากครับ นะ ข้าวติดฟัน <laughs> รอบหนึ่ง สักครู่หนึ่งนะครับก็ไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะมาวะ รอแป๊บ นี่ครับ แล้วก็มีลิงก์ skin pack ด้วยนะครับ นี่ผมได้ skin นี้แล้วใช่ไหมฮาโลวีน ปึ๊บ นี่ฮาโลวีน ผมยังไม่ปลดล็อกเลย เฮ้โหลดฟรี เนี่ยกด option manage อ้าว เฮ้ย city ได้แล้ว อะไรวะ มันบั๊กอะไรอะ What the fuck อะไรอะ บั๊กอะ ลองดู เฮ้ย อะไรนี้ เอ้า ทำไมเป็นฟู เฮ้ย จริงดิ ไม่จริงอ่ะ เฮ้ย ชิบหายอ่ะ โอ้ อ้าว ไม่ได้ดีกว่า observer ไม่เอา แบบมันโหลดไหมเนี่ย ไม่โหลด ยัดแค่ อะไรวะ พลาสติกใส่ไม่ได้เหรอ What the heck จังไรมาก เดี๋ยวนะครับ คลิปนี้ก็กดโดนด้วย ใส่ได้แต่ city นะครับ ก็จะให้แต่ city ใส่นะครับ ดูก่อนแล้วกันนะ